ใครที่รอคอยนะคะที่จะได้ชมภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำคิวแรกของทั้ง 4 หนุ่มนะคะ ในซีรีส์วายค่ะ เรื่อง Golden Blood รักมันมหาศาลนะคะ วันนี้ค่ะเรามีภาพมาให้ชมนะคะ ก็ 4 หนุ่มที่ว่านี้นะคะก็คือโบ๊ทธารารับบทซันบอดี้การ์ดของนายน้อยสกายหรือกันนภัทรอีกคนคือ ซูกัสนะคะ นี่ก็รับบทเป็นพิษค่ะ แล้วก็น้องใหม่เตนนท์รับบทเป็นแบงค์ การถ่ายทำก็เรียกว่าเป็นไปอย่างราบรื่นเลยทีเดียวเพราะสี่คนนี่เขาทำการบ้านมาดีค่ะ แล้วก็สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วมากเลย เพราะว่าเป็นเรื่องของหนุ่มๆนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้การทำงานในแต่ละฉากนี่ก็เป็นไปได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเห็นบอกว่าไม่นานก็จะได้ชมกันแล้วนะ
โหวันนี้เป็นคิวแรกเลยครับผมมาถ่ายที่มหาลัยแล้วพวกเราก็มาทีมนักแสดงมาครบทุกคนครับผมก็ถือว่า ครื้นเครงผมใช้คำนี้ดีกว่าแบบสนุกมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นฉากไหนก็ตามแบบเราสายตลกกันอยู่แล้ว
แต่ก็วันนี้เหมือนมีฝนลงนิดนึงด้วยครับผมแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่ก็ถ่ายทำพอไปได้ครับผมก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป
ถ่ายทำก็คือเต็มที่ แล้วพอแบบเบรกไม่ได้ถ่ายทำก็คือเล่นเต็มที่เหมือนกัน
โดยเฉพาะพี่โบ๊ทนี่ตัวป่วนนะผมบอกเลยคนเนี้ยยุกยิกยุกยิก
ครับผมก็เรียกได้ว่าเดินหน้าถ่ายทำกันเต็มที่จัดเต็มกันเลยครับ ก็ฝากติดตามด้วยพวกเราแบบว่าตั้งใจทำกันจริงๆครับสำหรับ Golden Blood รักมันมหาศาลก็ได้ดูกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับผมรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอน
โบ๊ทลุคใหม่มีหนวดมีเคราด้วยนะคะ